ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การเมืองวันนี้เนี่ยนะจิต
ครับ
สู้กันอยู่สองพรรค
ครับ
กับหนึ่งพวก
อืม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 
แต่วันนี้เราจะมาคุยแค่สองพรรค
ครับ
สำคัญสองพรรคหลักเท่านั้นก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ใครจะเหนือกว่ากัน วันนี้มันตั้งแต่ตั้งแต่มีก้าวตั้งแต่มีอนาคตใหม่กับก้าวไกลมานี่นะจิตผมผมไม่รู้ว่าทักษิณกับคนเพื่อไทยคิดอะไรไปมากมายขนาดไหนคิดอะคิดอยู่แล้วนะจิต
ครับ ครับครับ คิดอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
แต่จะได้แค่ไหน
ผล แต่ว่ากระแสหลายอย่างรวมทั้งผลที่เห็นจากข่าวรวมความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆโดยเฉพาะตัวทักษิณนี่นะแล้วมาดูผลโพลแต่ละโพลนี่นะจิต
ครับ โอ้โห
เห็นนะจิตเห็นผลโพลแล้วนะจิตก็มีอะไรที่มันคันคันคันปากมากเลย
ใช่ อ่าฮะ คือ คือพูดจริงๆนะแมว เราพูดถึงความเหนือกว่าระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยในทางการเมืองแล้ว ผมพูดในทางการเมืองแล้ว
ครับ
ก้าวไกลก็มาตลอดอยู่แล้ว เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร สามารถสัมผัสได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องโพลด้วย บอกกันตรงๆ
อืม อืม
คือแต่โพลมันทำให้เราเห็นว่ามันขาด ขาด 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 ห่างกันเท่าตัว เท่าตัว เท่าตัว ห้าสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เห็นทันทีว่าในการ action ของเพื่อไทย ทั้งที่ตัวเองเป็นรัฐบาล ยิ่งเป็นรัฐบาลที่ทำผลงานยังไม่เด็ดชัดเข้าไปอีก มันก็เหมือนเทคะแนนในฝ่ายค้านไปในตัวอยู่แล้ว พูดกันง่ายๆ
อืม
แต่ครั้งผลโพลครั้งนี้ต้องยอมรับว่ามันมีกรณีน่าสนใจอยู่ พอสมควรที่อยากจะพูดถึง จริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดถึงโพลด้วยซ้ำไป เพราะบางคนก็บอกเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะไรอย่างนี้นั่นแมว
อืม
มันก็เลยมีความรู้สึกว่า แต่ครั้งนี้ยอมรับว่ามันมีประเด็นหลายประเด็นที่น่าสนใจ ทั้งไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โพลและนิด้าโพล ผมจะพูดถึงซูเปอร์โพลก่อนแล้วกันนะครับ ซูเปอร์โพลนี่ก็คือมา มาสไตล์เดิมก็คือหมายความว่าสำรวจพรรคความนิยมของพรรคนั่นก็คือพรรคก้าวไกลมาที่หนึ่ง
ครับ
เพื่อไทยมาที่สอง แต่รู้สึกเขาจะสำรวจอยู่สองพรรคนี้ และที่เหลือก็เป็นพรรคอื่น เลือกพรรคอื่น ปรากฏว่าอย่างนี้นะแมว ก้าวไกลได้ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เพื่อไทยได้ สิบเจ็ดจุดสอง
อันนี้คะแนนความนิยม
ห่างกันเท่าตัว
คะแนนความนิยม
คะแนนความนิยม ห่างกันเท่าตัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ผมสังเกตจากอันหนึ่งมันก็คือว่า ไม่เลือกทั้งสองพรรค แต่จะเลือกพรรคอื่น มีถึง สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ทำไมถึงไม่เลือกก้าวไกล ทำไมเลือก อ่ะ เดี๋ยวมาดูคะแนนก่อน คะแนนของก้าวไกลนี่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะมีคะแนนคนที่ต่ำกว่า ยี่สิบ โดยเฉพาะนักศึกษาเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และพออายุมากขึ้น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 นี่ก็จะลดลงลดลงลดลง
อืม
และเป็นระบบอย่างนี้ในขณะที่เพื่อไทยไม่ใช่ว่าคนมากขึ้นลดลงลดลงแล้วมาเลือกเพื่อไทยนะก็ไม่ใช่ เพื่อไทยนี่จับไม่ได้เลยว่า กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ให้คะแนน จะบอกวัยรุ่นก็ไม่ใช่จะบอกคนอายุมากก็ไม่เชิง จะบอกว่ากลุ่มเกษตรกรก็ไม่ใช่เพราะกลุ่มเกษตรกรก็ไปเลือกพรรคอื่นก็เยอะ ก็คือถ้าจะพูดตามภาษาของเราคือสเปซสปะคะแนนยังไม่เป็นระบบ ยังไม่เป็นระบบว่าเป็นคะแนนในขณะที่ของก้าวไกลเป็นระบบคือตรงนี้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 
อืม
เพียงแต่ครั้งนี้เขามีการเลือกว่าเลือกพรรคอื่น สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอาเรียกครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันเอาง่ายๆมันทำให้มีความรู้สึกว่า
อืม
ก้าวไกล อาจจะชนะการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งนะครับอาจจะชนะ
อืมอืม อืม
แต่ไม่ชนะขาดนะตรงนี้จะเป็นปัญหามากไม่ชนะขาด
อืม อันนี้นะจิตผม
จนสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้
ผมผมแทรกนิดหนึ่งนะจิตมันถ้าถ้าดู
ได้ครับได้ครับ
ถ้าดูจากผลตรงนี้เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆว่า ไอ้ไอ้ที่ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้อยู่นะก็คือนะจิต ไอ้ผมผมอันนี้ต้องขอไปผมจำตัวเลขคนมีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่หลายสิบล้านคนเนี่ยนะ
อ่าครับ อ่า
คือคือที่ก้าวไกลได้สิบสี่กว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันก็อยู่ประมาณนี้หรือเปล่า
อ่า
นะจิตคือคือโดยธรรมชาติเนี่ยคนมัน มันที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันเลือกก้าวไกลสิบสี่เขาเลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น่าจะอยู่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้เลือกตั้งทั้งหมดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับผู้เลือกตั้งน่าจะอยู่
หรืออาจจะไม่ถึงสาม อาจจะไม่ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คือดูแล้วเนี่ยคือแน่นอนอ่ะไอ้คะแนนส่วนใหญ่อ่ะเขาไม่ได้เลือกก้าวไกลกับเพื่อไทยอยู่แล้วนะชิด
ครับครับ
มันมันก็มันก็ไม่ได้ผิดจากความเป็นจริงหรอก
ครับ อ่าอ่าไม่เป็นไรครับเอาความเป็นจริงกับโพลอย่าเพิ่งมาสับสนกัน <laughs> อันนี้วิเคราะห์ตามโพลนะครับวิเคราะห์ตามโพล
แต่ อืม ครับ
ซึ่งถ้าหากเป็นออกอย่างนี้เราจะบอกว่าถ้าหากเป็นอย่างนี้ถ้าหากเป็นอย่างนี้เราไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
คือถ้าหากมันออกมาในมุมนี้ก็เท่ากับว่า นายแมวพูดถึงหนึ่งพวกใช่ไหมหนึ่งพวกจะเข้ามามีบทบาทแล้ว
<laughs>
เพราะถ้าหากคะแนนสูสีชนะแต่ไม่สามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ก็จะเข้าทางเท้าของหนึ่งพวก คือเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาล ประมาณอย่างนั้น
ก็สูตรเดิม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในประเทศไทย
คือถ้า
เพราะว่าจะเดินรอย
ถ้า ถ้าก้าวไกลไม่ชนะขาดมันก็จะเป็นอย่างทุกวันเนี้ย
ครับใช่
ก็สูตรเดิมน่ะก็เหมือนเหมือนเหมือนแค่เลือกตั้งใหม่แล้วก็กลับมาเป็นรัฐบาลในกลุ่มเดิมอ่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เพราะตอนนี้เท่ากับว่าถ้ามาข้ามขั้วถ้ามาอีก เพื่อไทยจะข้ามขั้วไปอยู่ก้าวไกลก็ดูตลก เพราะว่าเพื่อไทยมีและมนุษย์ซุปเปอร์ดิวคือคุณทักษิณ เป็นตัวเป็นคนไม่ใช่เป็นตัวเป็นคนที่คอยควบคุมแล้วก็เดิมพันสูงแล้วก็คอย เป็นคนที่มีมนุษย์มากดิวอะซุปเปอร์ดิวเพราะฉะนั้นมันจะทำนี่ทำนู่นทำนี่มันทำไม่ได้ถนัดสักเท่าไหร่แม้พักหลังจะมีความถนัดมากขึ้นแต่ก็ไม่ถนัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่จะข้ามขั้วมาจับกับก้าวไกลเพื่อจะตั้งพรรคกันสองพรรคเป็นไปไม่ได้ณวินาทีนี้นะครับพูดถึงณวินาทีนี้นะครับแต่ถ้าตอนเลือกตั้งอาจจะเปลี่ยนไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เพราะตัวประกันทำกันทีนี้ ทำอย่างไรทำอย่างไรเพื่อไทยตอนนี้เพื่อไทยพยายามที่จะตี ขนาบ ก้าวไกลขึ้นมา จากที่สำรวจครั้งไหนครั้งไหนก็พยายามที่มันโดยใช้คุณทักษิณเป็นหัวหอกอยู่ณวินาทีนี้ ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเดินหน้าเป็นหัวหอกอยู่ แต่ผลโพลของนิด้าเขาก็ออกมาเหมือนกันโดยมีคำถามว่าคุณทักษิณน่ะ มีผลต่อคะแนนเสียงหรือคะแนนของเพื่อความนิยมของเพื่อไทยหรือไม่ ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่มีผล ไม่มีผล ไม่มีผลถึง สี่สิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็เยอะมากอ่ะ
รองลงมาคือมีผลในทางลบ สามสิบสามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วคำว่าไม่มีผลกับมีผลในทางลบนี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
คือสรุปว่าทักษิณไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อไทยให้มันฟื้นมาได้เลยอ่ะ
คือถ้าจะให้ผมมองนะ ผลโพลครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ว่านับจากนี้ต่อไป เพราะตั้งแต่คุณทักษิณโผล่มาต้องยอมรับว่าอาจจะทำให้คะแนนเพื่อไทยหรืออะไรได้ดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำให้เพื่อไทยประคองตัวอยู่ได้ไม่งั้นเพื่อไทยเงียบสนิทแล้วนะแมวไม่งั้นก้าวไกลไปรีบแล้วผมพูดตรงๆแต่คุณทักษิณเข้ามาพอมี
อืม
action ออกไปสีลมออกไปเล่นอ่านะอ่าสงกรานต์ออกไปไอคอนสยาม ก็พอได้แต่หลังจากนี้ไปถ้ายังมัวแต่เดินสายโชว์ตัวแบบดาราทำเป็นนักการตลาดดาราแบบโชว์ตัวแบบดาราอย่า มีแต่ลบ นับจากนี้ต่อไปคุณทักษิณต้องใช้สาระเข้ามาแล้ว คือจะไปเดินโชว์ตัวไปไอคอนสยามไปนู่นไปนี่เหมือนเดิม มัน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 คงไม่ได้แล้วต้องคิดมุกใหม่เข้ามา
อยากเที่ยวอ่ะ
ต้องคิดมุกใหม่เข้ามาว่าทำอย่างไร
อยากอยากอยากเที่ยวอ่ะอยาก
ครับผม
อยากเที่ยวให้ดูอ่ะอยากเที่ยวให้ดู
ใช่ใช่มันง่ายดีไง <laughs> คือคือไปอ่าไปไหนก็มีคนมารุมไปนู่นมีรุมแล้วก็อ๋อมีมีข่าวเป็นข่าวขึ้นมาอย่างไงเป็นข่าวแต่ครั้งนี้ถ้าจากผลโพลของนี้ได้มันชัดเจนเลยว่า มันลบแน่นอนเพราะว่าคนที่เห็นคุณทักษิณไม่ใช่เห็นณเดชน์ไม่เห็นดาราเกาหลี ขอโทษทีดาราผมบ้านถ้าผมจำได้แต่ณเดชน์ <laughs> ดาราเกาหลีก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ดาราที่คุณจะออกไปโชว์นู่นโชว์นี่แล้วมีคนมาจับมือดาราถ้าออกโชว์บ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณคุณอุ๊งอิ๊งจะมัวแต่แพร่ภาพพ่อไปอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไปเพราะคุณทักษิณมาจากสาระ คุณคืออดีตนายกแล้วเป็นคนที่ตอนนี้ประชาชนหลายคนก็ตั้งความหวัง แล้วคะแนนเพื่อไทยที่ออกมาสเปะสปะ จะบอกว่า และคนยิ่งอายุมากๆไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเพื่อไทยเขาก็ไม่เลือก หลังจากที่เขาไม่ได้เลือกประชาธิปัตย์ไอ้ไม่เลือกโทษทีครับแหมผมก็ติดประชาธิปัตย์ด้วยกันไม่เลือกก้าวไกล แต่เขาก็ไม่เลือกเพื่อไทยอย่างนี้ทำอย่างไรคนที่ไม่เลือกก้าวไกลจะมาเลือกเพื่อไทยหรือแฟนเพื่อไทยเก่าๆจะกลับมาซึ่งคุณทักษิณก็ทำได้แค่ระดับนิดหนึ่งแต่ณวินาทีนี้ที่บอกผมบอกว่าไม่มีผล แล้วจะมีผลในทางลบอีกด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือทำได้อ่ะผมกลับมาก้าวไกลนิดหนึ่งก้าวไกล ที่คะแนน แต่ว่าพอบอกเลือกตั้งไม่ได้โอเคที่บอกว่าจะต้องปรับปรุงอย่างนั้นปรับปรุงแน่นอนก้าวไกลตัวนี้นิ่งอยู่อาจจะเป็นไปสมาธิอยู่กับยุบพรรคหรืออะไรไม่รู้ ค่อนข้างจะนิ่งพอสมควร ค่อนข้างจะนิ่ง อ่าชุดความคิดชุดความคิดที่เคยพูดเคยอะไรออกมาก็ค่อนข้างจะนิ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องโชว์ชุดความคิดอะไรออกมาบ้างเพื่อจะให้จับต้องได้โดยเฉพาะผลงานของรัฐบาลตอนนี้ไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่าง แม้จากคอรอมอที่ออกมาจะเริ่มทำนู่นทำนี่ดิจิตอลวอลเล็ตจะออกไอ้นั่นจะออกจะอะไรออกมาแต่มันก็เพิ่งมีออกมา พูดอย่างง่ายพรรคร่วมก็เพิ่งคุยกันรู้เรื่องเอาว่ากันตรงๆเลย อาจจะเป็นพวกข่าวปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าทำไมพรรคร่วมคุยกันรู้เรื่อง <laughs> ผมก็เข้าผมก็เข้าใจเลยข่าวมันเป็นยังไงออกมาทำให้เริ่มออกมาแต่ในก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเลย ในขณะที่ทางก้าวไกลเองก็กลับประจนอยู่กับปัญหา
อืม
ปัญหาส่วนตัวของก้าวไกล แต่จะเป็นภาพรวมหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับ กลายเป็นพอเป็นปัญหาของก้าวไกลก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งพวกขึ้นมาประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองพรรคตอนนี้ล้วนแต่มีการบ้านทั้งสิ้น การบ้านของก้าวไกล อาจจะไม่ใช่การบ้านชิ้นใหญ่ เพียงแต่นำชุดความคิดออกมาให้จับต้องได้เพราะการเมืองเป็นการเมืองใหม่อยู่แล้วเดินในเกมการเมืองใหม่อยู่แล้วเพียงแต่ช่วงหลังๆมาค่อนข้างจะนิ่งแค่นั้นเอง แต่การบ้านของเพื่อไทยนี่หนักมาก หนักจริงๆหนักตรงที่ว่าหนึ่งแค่ปรับภาพแค่ปรับความคิดใหม่ แค่ปรับความคิดใหม่ และก็ทำเป็นพรรครุ่นใหม่ เพื่อที่จะประกบมันก็ยากแล้ว เอาคนรุ่นใหม่เข้ามาว่าจะเป็นก็ติดที่อุ๊งอิ๊ง ไม่สามารถเอาคืนได้ เอาอย่างนี้ไม่สามารถเอาคืนได้ไม่เหมือนก้าวไกลนะครับ คนนั้นไปคนนี้มาคนนี้ถูกยุบคุณคุณธนาธรไปคุณพิธามาหมดเดี๋ยวไม่หมดคุณพิธาเขาก็มีไว้หมดเป็นชุดๆของเขาอยู่แล้ว
และและ และจิต และจิต
ครับครับ
ผมผมพอนาจิตพูดถึงพรรคคนรุ่นใหม่ผมขอแทรกนิดนึงได้ไหม
ได้ได้เอาเลยครับ
วันก่อนวันก่อนฟัง ไม่ได้ฟังเราอ่านที่สวเสรีสุวรรณภานนท์พูดให้สัมภาษณ์สื่อแล้วผมก็คันปากมากเลย
ครับครับ ครับ
เสเสรีแกบอกว่า ไม่ใช่ว่าพอ อะไรก็จะเรียกว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่พรรคคนรุ่นใหม่พรรคอื่นเขาก็มีคนรุ่นใหม่เข้าไปอยู่ในพรรคเยอะแยะเขาก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็เขาก็ก็คล้ายๆเหมือนกับว่าก็จะให้เห็นว่าไม่ใช่มีแต่พรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคคนรุ่นใหม่พรรคอื่นเขาก็เป็นพรรคคนรุ่นใหม่
เออ เออ
เฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าเสรีแก
<chuckles>
แกแกล้งไม่รู้หรือว่าแกแกล้งคิดไม่เข้าใจหรือยังไงไอ้คำว่าพรรคคนรุ่นใหม่อ่ะคุณเข้าใจไหมว่ามันคือยังไง
<laughs>
ไอ้พรรคอย่างเพื่อไทยอย่างประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยอย่างภูมิใจไทยอย่างเงี้ยไอ้คนที่นั่งคล่อมพรรคอยู่ก็คือหัวงอกทั้งนั้นเนี่ยครับ
เออเออครับ
แล้วคนที่กำกับควบคุม สั่งทุกอย่างได้เนี่ยคือหัวงอกทั้งนั้นแล้วมีคนรุ่นใหม่เข้าไปจริงๆเนี่ยเข้าคือเข้าไปเสริมทัพแล้วพยายามที่จะปั้นคนเหล่านั้นขึ้นมา มาให้สืบทอดต่อเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วแบบเนี้ย ผมถามเสรีสุวรรณภานนท์อย่างเนี้ยเขาเรียกพรรคคนรุ่นใหม่เหรอครับแต่ว่าไอ้ก้าวไกลอนาคตใหม่นะเขาสร้างมาโดยคนรุ่นใหม่ล้วนๆเลยมันมาจากสมองคนรุ่นใหม่ทั้งหมดมันไม่ได้มีคนแก่หัวงอกอะไรทั้งหลายมานั่งคิดอะไรให้ เขาคิดเองเขาสร้างเองแล้วเขาเขาคิดสิ่งใหม่ๆก็ทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
โดยคนรุ่นใหม่เลยรุ่นใหม่ล้วนๆเพียวๆไม่มีแก่ปน
ครับ ครับ
มีมีคนแก่อยู่ส่วนหนึ่งแต่เข้ามาเป็นตัวเสริมคนแก่มาเป็นตัวเสริมนะ แต่สัดส่วนน้อยมากนะจิ๊ดเนี่ยผมอยากพูดตรงนี้เพราะฟังวันนั้นแล้วผมคันปากมากเลย
ครับ <chuckles> คือก็น่าคันนะแมวแต่จริงๆขอขอนิดนึงขอเสริมนิดนึงตัวด้วยความรุ่นคนรุ่นใหม่ของก้าวไกลนี่โอเค เขาโชว์เขา เขาได้ศรัทธาเพราะอะไรเอางี้ดีกว่าเอานี่เขามาเขาได้ศรัทธาเพราะอะไรเพราะได้เพราะไม่ใช่เป็นเพราะเขาเป็นเด็ก แต่เขามีความคิดใหม่ๆมีชุดความคิดใหม่ๆออกมา
เขามีอุดมการณ์มีผลงานมีสิ่งใหม่ๆที่จะมาทำให้กับสังคมโดยจริงจัง
อ่า คือไม่ว่าจะเป็นแนวคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปนู้นปฏิรูปนี้ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหารปฏิรูปข้าราชการปฏิรูปนั่นตัวนี้คือจะพลาดหน่อยก็หนึ่งหนึ่งสองแค่นั้นเอง ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งเก่าๆที่ประชาชนแสนเบื่อ เบื่อไหมระบบราชการระบบปอตบระบบ ทหารระบบตำรวจระบบไปติดต่อราชการมันเป็นยังไงเราก็เห็นกันอยู่
หรือ หรือหรือหรือ หรือว่าระบบทุนนิยมที่มันไม่เป็นธรรมกับพวกรายเล็กรายน้อยอ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมในการทำธุรกิจในการทำงานอาชีพการงานเนี่ยเนี่ยก้าวไกลเขาพยายามที่จะเข้ามาต่อสู้เรื่องนี้ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องเหล้าเนี่ย
ใช่ เออ ครับ
เรื่องสุราเรื่องเบียร์เรื่องอะไรเนี่ย
เออ
มันผูกขาดอยู่โดยรายใหญ่กฎหมายมันถูกออกมาแค่คุณตั้งกฎออกกฎหมายมาแล้วกำกับว่าต้องมีเครื่องจักรขนาดนั้นขนาดนี้เนี่ย
เออ ครับ
มันจะมีรายเล็กรายย่อยที่ไหนไปทำได้ที่จะลงทุนใหญ่ๆขนาดนั้นนะนี่คือยกตัวอย่างว่ากฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมกับรายย่อยอ่ะ
คืออะไรนะ เพื่อเปิดให้โอกาสให้รายย่อยเข้ามาเปิดเสเหล้าเสรีแต่ลงทุนขั้นต่ำร้อยล้าน
อ่า ใช่ คือคือประทานโทษนะฮะผมอยากใช้คำว่าอย่างนี้นะจิ๊ดพอพอมาเจอเรื่องนี้นะ
<laughs> โคตรรายย่อย
ผมหงุดหงิดเลยมึงเปิดภาษาอะไรของมึงมึงเปิดแล้วเขาเข้าไม่ได้อ่ะ มึงอ้างมาว่ามึงเปิดแล้วแต่เขาไม่มีกำลังที่จะเข้าอ่ะมึงต้องเปิดให้เขามีกำลังเข้าสิ
เออ
เนี่ยคือมึงเปิดโดยมึงเปิดโดยมีเหลี่ยมมีเล่ห์ไง
เปิดประตู นี่ไงนี่แหละครับ
นี่ไง
นี่แหละครับเปิดโอกาส
ผมถึงบอกไงว่า ไอ้การเมืองเนี่ยถ้ามันไม่เป็นธรรมเนี่ยมันมีคนที่เอารัดเอาเปรียบไปกุมอำนาจอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนชาวบ้านเสียเปรียบ แล้วก้าวไกลเขาพยายามที่จะไปต่อสู้เรื่องพวกนี้ให้ประชาชน
อ่า ครับ คือนี่แหละครับคือเป็นชุดความคิดที่เขาออกมาแล้วเขาก็ทำจริงซะด้วย พอเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำเขาออกเป็นฝ่ายค้านซึ่งผมก็เคยบอกเออใจถึงเว้ยแต่ตอนนี้ได้เห็นแล้วครับว่าชุดความคิดเขาคืออะไร เป็นไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไปเป็นฝ่ายค้าน อ้าวแล้วเพื่อไทยข้ามขั้วก็อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันยิ่งสร้างศรัทธาเขายิ่งโดนอ่าพวกที่น้าแมวว่าไปขยมไปยุบพรรคไปเล่นโน้นเล่นนี้เห็นไหมครับคะแนนศรัทธาก็ยิ่งมายิ่งมาเพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าคนคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่มีวิธีคิดใหม่ๆและมีคนแก่คอยทุบหัวตีหัวเขิกหัว แล้ว คะแนนสงสาร มันก็เริ่มคะแนนที่จะเอ้ยไม่ได้คนนี้มันจะสร้างประเทศคือทุกคนเป็นความคือทุกคนเบื่อเรื่องเก่าๆอย่างที่กรณีอย่างที่น้าแมวว่าระบบตำรวจระบบทหารไม่เชื่อไปถามบิ๊กโจ๊กดูก็ได้ว่าเละเทะยังไง อ่าอย่างนี้ คือมันเห็นแล้วภาพตัวนี้มันเละไปหมดเละอย่างที่เห็นจริงๆครับ อ่าอำนาจจะทำผบทบตั้งคนนู้นตั้งคนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นี้เพราะอะไรเพราะระบบทุกอย่างมันเละเทะไปหมดแล้วประชาชนก็เบื่อเหลือเกินเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็อายุหนุ่มๆมันไม่ยากหรอกครับใครๆก็อาจจะหาคนใหม่เอาลูกเอาหลานมาเป็นได้แต่ คนหนุ่มๆจะต้องมีวิธีคิดชุดความคิดแบบใหม่ ซึ่งเป็นแบบที่หลายประเทศทำแล้วเราตอนนี้เราสู้กับเวียดนามไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเวียดนามอยู่หลังเรารีบเลยแต่ตอนนี้เขาไปไกลแล้วเขาแก้นู่นแก้นี้แก้นู่นแก้นี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่คุณเสรีว่ามีคนหนุ่มเยอะๆมีครับมีเยอะครับเพื่อไทยก็เต็มไปหมดเลยครับเอาลูกเอาหลานมาภูมิใจไทยนี่ตั้งเป็นชุดเลยผู้บริหาร
ใช่
แต่ แต่
แต่ต้องฟังคนแก่
วิธีคิดยังไม่มี
แต่ต้องฟังคนแก่
คือแต่เอาอย่างไหนล่ะคนหนุ่มอยู่ตรงไหนทำอะไรวิธีคิดความคิดไม่ได้ออกมาเลย ถ้างั้นมันไม่ยากหรอกครับในการตั้งหาคนรุ่นใหม่ไม่ยากหรอกผมก็เอาเด็กๆๆๆไปเกณฑ์นักศึกษามาสมัครทางนั้นเอาเอาไหมล่ะ
ใช่
อย่างนี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นที่ก้าวไกลได้มาบอกว่าเป็นความคนรุ่นใหม่ความคิดใหม่มันคือความคิด มันคือชุดความคิดด้วยแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวแล้วมาออกมาอะไรอย่างนี้ ไม่ใช้เงินสักบาทหาเสียงนะเอางี้ดีกว่าไม่ใช่เงินสักบาทซื้อเสียงนะเอางี้ดีกว่าพูดตรงๆเลย มีไหมล่ะ มีไหมล่ะ
อืม
มีแต่ไม่ได้ขนาดนี้หรอก
อืม
อ่านี่คือสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏการให้เห็นมันสิ่งมันเป็นภาพให้เห็นเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณเสรีไม่เลยอย่ามาพูดทำให้ คนรุ่นใหม่เขาไม่สับสนหรอกครับแต่คนแก่ๆนะสับสนงง
ไม่ไม่ไม่ผมไม่
สับสนตรงว่าเฮ้ยมาพูดยังไงวะนี่
นะจิ๊ดผมว่าผมว่าชาวชาวบ้านอ่ะชาวบ้านเยอะก็ที่รู้นะว่าทำไมเสรีพูดอย่างนั้นน่ะ เพราะเพราะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ว่าเสรีเป็นเป็นเป็นพวกเดียวกับใคร
คือแค่พูด แค่พูดก็รู้แล้ว
อืม
แล้วคนที่เป็นกลางๆก็บอกว่าเออนี่สวบ้านเราเหรอวะอะไรอย่างนี้มันทำให้รู้สึกว่า มัน มันภาพมันออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
คือถ้าพูดมันต้องโชว์วิคือใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องคุณเสรีไม่ต้องถ้าจะระดับนี้ออกมาพูดมันจะต้องมีชุดความคิดที่เด็ดหน่อย
นะจิ๊ด
ถ้าอย่างนี้ก็คือเหมือนคนเก่า
นะจิ๊ดพูดเรื่องสวแล้วผมคันปากนะจิ๊ดไปเรื่องอื่นต่อไหมเดี๋ยวผมพูดแล้วเดี๋ยวมันจะยาว
สักหน่อยสิเอาสักหน่อยสิเอาสักหน่อยสิ คือ คืออย่างนี้คืออย่างนี้มันเห็นทันทีเลยครับนายแมว
นะจิ๊ดกลับกลับไปเรื่องเดิมกลับไปเรื่องตอนแรกอ่ะนะจิ๊ดจบแล้วยัง
ที่ที่แม่จะพูดก็คืออย่างนี้แหละ อ่ากลับไปเรื่องเดิมเรื่องเดิมคือที่จะพูดนี่ก็ยังมันก็อยู่ในเรื่องนี้ครับก็คือเนี่ยฮะชุดความคิดเก่าๆ
ครับ
ที่คุณพูดออกมามันก็เป็นชุดความคิดเก่าๆกลับมาที่เพื่อไทย จะเป็นคนรุ่นใหม่จะเอาอุ๊งอิ๊งเข้ามาจะอะไรเข้ามาแต่วิธีคิดก็ยัง ไม่ได้ต่างจากเดิม เอาง่ายๆทำซอฟต์พาวเวอร์ทำสงกรานต์โหปลุกให้คนมาเที่ยวตัวเองไปฮ่องกงอย่างนี้ ให้เขาด่า คือสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร มันมันก็ตอบสังคมตอบอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะนั้นวิธีการนี้ล้วนแต่เป็นวิธีการที่เก่า เป็นวิธีการที่ไม่ใช่วิธีการที่ใหม่
เอา อุ๊ อุ๊ อุ๊อุ๊งอิงเขาก็บอกว่าชีวิตเขาก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะมันมีหลายมิติอ่ะไม่ใช่เป็นนักการเมืองอย่างเดียวก็เป็นทั้งเมียเป็นทั้งแม่เป็นทั้งลูกอะไรอีก <laughs> เขาก็ต้องไปใช้ชีวิตส่วนตัวเขามั่งเขาบอกนะ
ชีวิตส่วนตัวใช้ได้ครับแต่อย่าใช้กับงานครับเข้ามารับผิดชอบประเทศนี่เขาเขาเรียกว่าเสียสละนะ เข้ามาเป็นสสหรือเข้ามารับผิดชอบประเทศเขาเรียกเสียสละเพราะฉะนั้นจะเสียสละการงานหรือเสียสละส่วนตัวครับเลือกเอา
อืม
ถ้าอย่างนี้เราเขาเรียกว่าเสียสละการงานครับ
อืม
เออมันไม่ใช่แล้วคุณจะอ้างบอกว่าที่ทุกคนเข้ามาบริหารประเทศนี่ คุยนักหนาเวลาหาเสียงผมพร้อมที่จะเสียสละผมพร้อมที่สู้เพื่อประเทศชาติ
เพื่อประชาชน
นี่คือสิ่งที่ ครับผม
เขาชอบชอบอ้างเพื่อประชาชนกัน
นี่ไงนี่ก็อีกแล้วทำไมมันถึงไม่เดินหน้าที่ผมพูดนี่ไม่ได้บอกว่าคุณตรงนี้ไม่ดีนี่แหละคือเก่าๆความคิดอย่างนี้แหละครับมันเลยไม่เดินหน้าเพราะนั้นอายุจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่มีวิธีคิดอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยครับความคิดใหม่คนรุ่นใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับอายุสักเท่าไหร่เลย
เนี่ยนะชิดไปดูสิอย่างอย่างอย่างสมมติเทียบเทียบกับสิริกัญญานะเดี๋ยวพูดไปเรื่องจะยาวนะยังดูไปเทียบกับสิริกัญญาของก้าวไกลดูดิโอ้ย
แต่ ครับ อ่ะอ่ะอ่ะ ก็ก็คนรุ่นใหม่วิธีคิดใหม่อะได้ครับ
สิริกัญญาทำงานหามรุ่งหามค่ำอ่ะนะจิตอดหลับอดนอนเดินเซเป๋จะตกโพเดียมอยู่ก็มี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติถ้าเกิดมาพูดอย่างนี้ คนเพื่อไทยก็จะบอกว่าอ้าวก็ถูกสิสิริกัญญายังเป็นโสดเนี่ยยังไม่มีลูกมีผัว ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครก็ทำงานเรื่องส่วนตัวไปได้เต็มที่มันก็มีข้อ
เออ เออ
ถกเถียงโต้แย้งกันได้ไม่จบอ่ะ
มันมันมันพูดไม่ได้หรอกครับมันไอ้เรื่องเหมือนที่คนพูดกันเนี่ยเนี่ยคิดอย่างนี้แหละครับประชาชนเลยเบื่อเอาบอกกันตรงๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราต่อไปเราเลือกแต่คนโสดไหม เออ
เออ
เลือกตั้งต่อไปใครมีลูกมีผัวแล้วเราไม่เลือกได้ไหม เขาจะมาทำงานกับเราไม่เต็มที่ คุณจะต้องไหนมีหลายมิติคุณก็ทำงานเพื่อประเทศชาติอยู่คุณมีอยู่สี่มิติคุณทำงานเพื่อประเทศชาติอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเหรอครับ
อืม
นอกนั้นก็แบ่งไปมิตินั้นมิติมิตินี้แล้วมันจะได้อะไร
อืม อืม
ถ้างั้นผมเลือกคนโสดดีกว่าไหม นี่คือความคิดเหล่านี้มันไม่ควรจะมีออกมาด้วยซ้ำไปเพราะเวลาไปหาเสียงหรือคืออาชีพพวกนี้ทุกคนร้องเสียสละเสียสละเสียสละ แม้กระทั่งอาชีพการงานนะแมวเราทำงานบริษัทหรือบริษัทเรียกประชุมเราบอกต้องพาลูกไปเที่ยวเอาไหมเขาไล่ออกไหม
อืม อืม
มันไม่ได้ครับงานก็ต้องมาความงานต้องมาก่อนครับส่วนชีวิตส่วนตัวถ้ามันจำเป็นผม คุณแม่ไม่สบายเมียไม่สบายลูกไม่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับถ้ามันจำเป็นแต่ถ้าบอกว่าจะพาลูกไปเที่ยวขอ
อืม อืม
อ่าไม่ไปประชุมเขากำลังจะประชุมงบประมาณอะไรสักอย่างไม่ไปมันไม่ได้ครับ
ครับ
เอาแค่การงานบริษัทก็พอแล้วครับไม่ต้องการงานเพื่อประเทศชาติหรอก
เดี๋ยวนะชิด
นะ
นะชิด
อ่า
เรื่องเพื่อเพื่อไทยกับก้าวไกล นะชิดจบไปยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ตรงนี้แหละครับให้เห็นว่าที่เพื่อไทยไม่สามารถที่จะตีขึ้นไม่ได้สักกันได้สักทีก็เพราะ ก็จะบอกว่ามีคนหนุ่มคนสาวเยอะแยะเหมือนกับที่เขาพูดกันว่าอ่าสวเขาบอกว่ามีคนหนุ่มคนสาวเยอะทุกพรรคมีคนหนุ่มเพราะ คุณคนหนุ่มคนสาวยังก้าวไม่พ้นคนแก่ วิธีคิดก็ยังแก่ๆในขณะที่ก้าวไกลเขาอยู่อีกระดับหนึ่งแล้ว แต่โอเคที่บอกว่าจะเลือกพรรคอื่นมันนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะคนอายุเกินหกสิบ ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกพรรคไหนดี
อืม
เพราะอาจจะทำใจลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเลยโชว์ความคิดว่า ถ้าเพื่อไทยต้องการจริงๆต้องโชว์ต้องโชว์ให้ดีคุณทักษิณตอนนี้ หมดมุกมุกดาราใช้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงมุกสาระสาระใหม่ๆความคิดใหม่ๆที่จะออกมาแล้วก็สอนลูกพรรคสอนลูกสอนหลานสอนอะไรเพราะเป็นนักการตลาดและเป็นคนที่มีประสบการณ์นี้พอสมควรถ้าตัวเองจะเดินด้วยวิธีเก่าๆเสียเวลาครับ กลับไปนอนบ้านจันทร์สองล่าดีกว่า <laughs> มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่แหละครับเพราะนั้นส่วนก้าวไกลนะ แค่ เดินหน้าและให้มันจับต้องได้ตอนนี้อาจจะเสียสมาธิอยู่หน่อยหนึ่งทำโชว์ชุดกับคิดอย่างที่คุณสิริกัญญาเรียกว่าโชว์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 ขึ้นแล้วยิ่งรัฐบาลทำงานไม่ประสบความสำเร็จ ฝ่ายส่วนใหญ่นะครับมิติแห่งนี้จะเป็นมิติของฝ่ายค้านที่จะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลหรือเพื่อไทยจะแซงได้นะจะ
อืม
ทำคะแนนขึ้นมาได้ตอนนี้ คือการแก้ปัญหาประเทศให้ได้ แล้วก็ ค่อยโชว์กันว่าเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้ปัญหาประเทศไม่ได้อย่ามาพูดถึงเรื่องที่จะชนะ <laughs> อะไรเลยครับยกเว้นพวกเอาผมพูดเรื่องนึงยกเว้นอำนาจพิเศษอีกเรื่องนึงเอาเป็นว่าเอาศรัทธาประชาชนนี่แหละเพราะผมคิดว่าถ้าการเมืองแข่งกันด้วยความยุติธรรมเอาศรัทธาประชาชนเป็นหลักประเทศชาติเดินหน้า แต่ถ้าศรัทธาประชาชนมาแล้วก็ยังมีอำนาจพิเศษที่จะไม่ยอมรับและก็เดินกันอย่างนี้เลือกเอาไปแล้วกันครับ <laughs> กับแค่นี้แหละครับน้าแมว
ครับ ก็ก็มันก็ภาพมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า ว่า เพื่อไทยยังยังเป็นรองก้าวก้าวไกลอยู่สำหรับกระแสไม่
โอ้ วิธีคิดก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่พูดถึงเหลี่ยมคูทางการเมืองนะ
ครับ
ไอเหลี่ยมคูทางการเมืองไอ้นั่น เอ่อหรือว่า ใครเขี้ยวลากดินกว่าอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เอาเป็นว่ากระแส
ตอนนี้เคี่ยวลักดินไม่ได้คะแนนเลยนะแมว
<laughs> แต่ว่าเอาเฉพาะเรื่องกระแสความนิยมการตอบรับจากประชาชน
ครับ
การการที่มวลชนประชาชนโดยทั่วไปเทใจให้ใครอยู่เนี่ยนะมันก็ยังเป็นก้าวไกล นะ
อืม
แต่ผมผมผมแปลกใจอย่างนะจิต
ครับ
อันนี้ผมผมตั้งข้อสังเกตทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ
ครับ ครับ
มีคนบอกว่า ก้าวไกล ไปไม่รอดเพราะหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แต่นายจิตเห็นไหมว่าเขาโดนกล่าวหาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาตลอดเนี่ย
ครับ
แต่ทำไมเขายังโตวันโตคืน
มันเป็นข้ออ้างแค่นั้นเอง <laughs> เป็นเหมือนหัวหอกเอาไปทิ่มแทง
ผมคือผมแยกผมผมแยกเอาเป็นว่าผมแยกส่วนอย่างนี้นะจิต
ครับ
ในในระบบ ที่เป็นกลไก ทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรัฐสภาหรือว่าในองค์กรอิสระนี่นะ อันนั้นมันคือกลไกหนึ่งถูกไหมนะจิต
ครับ
แต่ว่าในส่วนของ ประชาชนหรือมวลชนทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
มันก็อีกส่วนหนึ่งนะจิตจะเห็นว่าถ้าแยกเข้าไปอยู่ในกลไกของระบบรัฐสภากับกลไกขององค์กรอิสระเนี่ย ก้าวไกลจะถูกกล่าวหาเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าพอไปอยู่ในส่วนที่เป็นภาคประชาชน ที่เป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ลงคะแนนผู้ผู้สนับสนุนเนี่ย
ครับ
ทำไมเสียงสนับสนุนของก้าวไกลโตยังโตวันโตคืนอยู่
อ่า
อันนี้น่าคิดนะผมแค่ฝากแค่นี้นะจิตไม่วิจารณ์ต่อเดี๋ยวมันจะยาว
ครับ ครับ ครับ
ผมฝากให้คิดแค่นี้ ถ้าใครบอกว่าก้าวไกล ไปไม่รอดเพราะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันต้องแยกให้ชัดว่าไปไม่รอดตรงไหน
ครับ
แล้วทำไมก้าวไกลยังโตวันโตคืน ฝากทิ้งท้ายแค่นี้ซึ่งไม่ <laughs> มันก็ มันอาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงว่าก้าวไกล-เพื่อไทยใครเหนือกว่าแต่มันเกี่ยวมันเป็นผลอะไรบางอย่างที่มันสามารถมาตอบเรื่องพวกนี้ได้นะชิด
ครับ
ครับ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วก็ณจิตคุณเทพสิทธิ์โมริชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ